เอ้าจะไปไหนละเนี่ยแต่งตัวอย่างกับนักศึกษา
ฉันจะไปเรียนทำอาหารนะพี่
โอ้ยเนี่ยพี่ก็บอกแล้วให้หาผัวรวยๆจะได้สบายอย่างน้องบีอ่ะลูกสาวพี่อ่ะเดี๋ยวนี้เขาได้ผัวรวยสบายไปแล้วน้องนี
อาบีไปใส่ผักเองเลยนะอยากได้ผักอะไรก็ใส่เลย
โอ๊ยพี่นี พี่นีเป็นแม่ค้าพี่นีก็ใส่ให้ฉันเลยสิ ฉันไม่อยากใส่หรอกนะเดี๋ยวกลัวมือเลอะอ่ะ
ตบเลย เอออย่างนั้นแหละ จิกหัวมันสิ
แม่
จ๋า
พี่นีอ่ะเขาชวนหนูไปเรียนทำอาหารนะหนูอยากไป
โอ้ย จะไปเชื่อนีมันทำไมล่ะ นี่เราเป็นผู้หญิงนะจะไปเรียนให้มันเหนื่อยวุ่นวายทำไมแต่งตัวสวยๆทำผมทำเล็บแล้วก็ไปหาผัวรวยดีกว่า นี่แล้วแม่เห็นนะน้องมิกอะลูกเท่าแก่โรงสีอะที่พ่อแม่เขาเสียไปแล้วเขารวยมากเลยนะ แม่ว่าคนนี้แหละ หนูอะ เอาน้องมิกอะมาเป็นผัวให้ได้นะลูกถ้าน้องมิกนะมาเป็นผัวหนูได้นะ แม่กับหนูอะสบายไปทั้งชาติเลย
เอางี้เลยเหรอจ๊ะแม่
เอาอย่างนี้เลย แล้วประหลัดอะที่ชอบมาจีบลูกอะไม่ต้องไปเอานะทำงานข้าราชการอุ้ย ซื้ออะไรให้หนูไม่ได้หรอก
แต่หนูก็อยากไปเรียนนะแม่
โอ้ย นี่กับลูกอ่ะมันคนละชั้นกัน อย่าไปเชื่อมันเลยอย่าไปเรียนทำไมให้มันเสียเวลาเหนื่อยจะตาย
จ้ะแม่
เชื่อแม่ ลูกสาวคนสวยของแม่ดูสิโอ้ยเดินไปข้างนอกเนี่ยร้อนไหมเนี่ย เดี๋ยวหน้ามันหมด อยู่ในแอร์เย็นๆเนี่ยแหละ น้องนีน้องนีน้องนี
อ้าวพี่แจง
เอ้าจะไปไหนละเนี่ยแต่งตัวอย่างกับนักศึกษา
ฉันจะไปเรียนทำอาหารนะพี่
โอ้ยเรียนอีกแล้วน้องนี
ก็ฉันน่ะมันไม่ได้รวยเหมือนคนอื่นเขานี่ก็หาความรู้ติดตัวจะได้มีวิชาชีพเลี้ยงตัวเองไปยามแก่เฒ่าไงพี่
โอ้ยเนี่ยพี่ก็บอกแล้วให้หาผัวรวยๆจะได้สบายอย่างน้องบีอ่ะลูกสาวพี่อ่ะเดี๋ยวนี้เขาได้ผัวรวยสบายไปแล้วน้องนี
โหยหาได้ง่ายๆก็ดีสิพี่แจงเบียร์มันทั้งสวยหุ่นก็ดีฉันน่ะไปสู้เขาไม่ได้หรอกพี่แจง
เออมันก็จริงเหมือนน้องนีว่านะจะแข่งอะไรก็แข่งได้แต่แข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งกันไม่ได้หรอก
ฉันน่ะยินดีด้วยนะฉันขอตัวก่อนนะเดี๋ยวจะไปขึ้นรถไม่ทันน่ะรถโดยสารเดี๋ยวจะเต็ม
เออรีบไปเนี่ยรถก็ยังไม่มีก็ต้องเดินตากแดดไปเนี่ย
ไปแล้วจ้ะ
กางร่มไปเลยเดี๋ยวผิวเสียหมดนะ
จ้าพี่ไปก่อนนะ
เออรีบๆไป
ขนมจีนไหมจ๊ะ พี่เพชร ขนมจีนไหมจ๊ะ
ขนมจีนถ้วยหนึ่งจ้า
จ้าเชิญนั่งก่อนนะพี่เพชร ได้แล้วจ้า ผักนะพี่เพชรนะน้ำบริการเองเลยนะ ขนมจีนจ้าขนมจีนน้ำเงี้ยวบีกับมิกแวะอุดหนุนขนมจีนก่อนไหม
โอ้ย น่ากินจัง เอา
พี่เราอุดหนุนพี่นีหน่อยไหมอ่ะฉันสงสารแกอ่ะ
เอาที่เอาเลยเลยน่ากินอยู่นะ
เอาสองถุงจ้าพี่นี
ได้จ้า2 ถุงนะ
จ้า
ทำไมใส่ถุงอ่ะไม่กินนี่เลยอ่ะ
โอ้ยพี่ร้อนซื้อไปกินบ้านเราดีกว่าเปิดแอร์กินเย็นๆที่นี่ร้านก็เล็กร้อนก็ร้อนไม่ไหวอ่ะ
สรุปใส่ถุงนะไม่ใส่จานนะ
ใส่ถุงจ้าพี่
เอางั้นเหรอ
จ้า
อืม
ใส่ผักไหม
ใส่จ้า
อ่ะใส่เลยครับใส่เลยครับ
อาบีไปใส่ผักเองเลยนะอยากได้ผักอะไรก็ใส่เลย
โอ้ยพี่นีพี่นีเป็นแม่ค้าพี่นีก็ใส่ให้ฉันเลยสิฉันไม่อยากใส่หรอกนะเดี๋ยวกลัวมือเลอะอ่ะ
เอาเหรอเดี๋ยวใส่ให้ก็ได้
ใส่มาเลยพี่
ใส่ ทุกอย่างนะเอาไม่ใส่ผักอะไรบ้าง
ใส่ทุกอย่างแหละใส่มาเลย
เอา เอาหมดเลยครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวใส่ให้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวจะมือเลอะดิ
ใจเย็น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 
เพิ่งทำเล็บมาด้วยเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
พี่เพชรอร่อยไหมพี่เพชร
หิวเลยเนี่ย มามาละมาละ
นี่เอาน้ำหน้าไหม
เอาเลยครับเอาเลยครับผมชอบเผ็ดเผ็ด
นี่ใส่ตีนไก่ไหม
เอาเลยครับ
ชอบแท้ตีนไก่ไหม
ของชอบน่ากิน
โอ้ยพี่นีใส่ตีนไก่ให้มันเยอะๆหน่อยสิ
ได้จ้าเดี๋ยวแถมให้
เอาเยอะๆเลย
น้องใจเย็น20 บาทเอง
โอ้ย แค่ตีนไก่ ทำไมจะให้เพิ่มไม่ได้ล่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแถมให้แถมให้นะไม่ต้องทะเลาะกัน
ขอบคุณครับ ไอ้เรามีเงินเยอะอยู่แล้วอะนะ
อ่ะใส่กระดูกให้ด้วยนะ
เถอะช่างมันเถอะไม่เป็นไร
อันนี้เอาน้ำหน้าด้วยเนาะ
เอาครับเอาครับเอาเลยครับเท่าไหร่นะครับ
40จ้า
นี่ครับแม่ค้าเรียบร้อยนะครับ
จ้า
ประหยัดดีให้วันนี้
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณครับผมเดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่นะ
ขอบใจจ้ะพี่น
จ้
ครับ
ี
าจ้ะ
บ้านกัน
อ้าวพี่แจง
อืม
กินขนมจีนไหม
ขายขนมจีนเหรอนี่ขายดีไหม
จ้า ก็ขายได้เรื่อยๆนะพี่
ไม่ต้องไปเรียนมันแล้วดูอย่างบีสิมันได้ผัวรวยอ่ะเดี๋ยวนี้มันสบายมากเลยนะนี่มันไม่ต้องทำอะไรเลยแต่งหน้าทำเล็บทำผมแต่งตัวสวยๆอยู่บ้านแค่นั้นเอง
ยินดีกับบีมันด้วยพี่แจงแต่ฉันน่ะ
อืม
ฉันชอบทำมาหากินน่ะจะให้ฉันอยู่บ้านเฉยๆฉันทนไม่ได้หรอก
โอ้ยแล้วนี่ไม่มีใครมาจีบเลยเหรอ
ก็มีนะแต่ฉันก็ต้องเลือกอะพี่
เออใช่
ได้มาไม่ดีแล้วก็
เลือกแบบรวยๆนะเอาที่รวยๆเลยอะดูแลเราได้
พี่คนรวยก็ต้องดีด้วยนะ ถ้าเกิดรวยแล้วไม่ดีฉันก็ไม่เอาหรอกพี่ มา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  เอาขนมจีนกินที่นี่ใช่ไหม
กินที่นี่ไม่เอาน้ำหน้านะ
อ่ะ ไม่เอาน้ำหน้าเอาตีนไก่ไหมฉันแถมให้
เอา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 
เมื่อกี้ไอ้บีกับแฟนมันก็มาซื้อนะ
เอาเหรอ
เออแถมตีนไก่ให้ไปแล้วสงสัยชอบเอากระดูกหมูไหม
ไม่เอา
ไม่เอากระดูกหมูเอาเลือดไหมเอาเลือดเยอะไหม
อืม เอาเลือดเยอะๆ
เออฉันตักให้
อืม อืมขอบคุณนะ
ใส่ผักที่โต๊ะนะ
จ้า
นี่เดี๋ยวฉันแถม
เดี๋ยวพี่ไปนั่งรอนะ
จ้ะจ้ะ น้ำบริการตัวเองเลยนะ
นี่นะก็เป็นคนสวยแต่งหน้าแต่งตัวซะหน่อยทำผมเนี่ยรับรองพี่ว่ามีคนมาจีบนี่เยอะเลย
พี่แจงไม่หิวข้าวเหรอ เมื่อกี้เห็นบ่นหิวข้าว
ก็หิว เออเดี๋ยวพี่ชิมเดี๋ยวพี่ชิม
เอ
ไหนชิมสิ
อชิมดูฝีมือฉันเป็นยังไง
อืม อืม ฝีมือดีนะเนี่ย นี่ก็ทำกับข้าวอร่อยดีนะแล้วนี่นีขายเท่าไหร่เนี่ย
20พี่
โอ้ย20ขายกี่จานมันจะรวยไปหาผัวรวยๆไปนี่
พี่ถ้ามันหาง่ายๆอย่างนั้นมันก็ดีละสิ
มีสิเดี๋ยวพี่ช่วยหาไหม
ไม่เอาหรอกพี่
กำนันบ้านใต้เนี่ย
ไม่เอาไม่เอาพี่ ฉันไม่เอา
โอ้
น่า
ย
ถึงเวลาก็มาเองแหละพี่ไม่ต้องคิดมากหรอก
ไม่เหนื่อยเหรอเนี่ยแต่งตัวต้องใส่เสื้ออย่างเงี้ยไม่ชอบแต่งตัวสวยๆเหรอ
ฉันอยากเปิดร้านอาหารฉันอยากเปิดร้านอาหารฉันชอบทำอะไรอย่างเงี้ยพี่แจงกินไปเถอะนะนะ ตามสบายนะพี่นะ
อืม อืม
ไปล้างจานก่อนนะพี่แจงตามสบายนะ
อืมอร่อยนะนี่นะ
ขอบคุณค่ะ
นี่พี่อีนี่มันเป็นใครอะบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ
ทำไมอ่ะ แล้วแกมีปัญหาเหรอฮะ
โอ๊ย เจ็บนะพี่
ฮะฮะ
โอ๊ย โอ๊ยพี่
วันหลังอ่ะอย่ามายุ่งเรื่องของฉันอีกเข้าใจไหม
โอ๊ยพี่
ฮะ โดนสั่งสอนอีกฮะ
โอ๊ย ฉันทนไม่ไหวแล้วนะพี่ พี่มันซ้อมฉันเองกับฉันเป็นกระสอบทรายอะโอ๊ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยพี่อยู่คนเดียวเถอะฉันไม่อยู่แล้ว
ความรู้ก็ไม่มี เกาะที่กินไปวันๆอ่ะ ฉันจะคอยดูว่าแกกับแม่แก จะอยู่ได้ไหมไม่มีฉันอ่ะ
ฉันไม่อยู่แล้ว
เย้ กลับบ้านนี้ ถ้าแกก้าวขาออกจากบ้านนะฉันจะตามฆ่าแก เม่
เฮ้ย นั่นใครอะ บีนี่นามาทำอะไรอยู่ตรงนี้อะ เอาขึ้นมาก่อน บีขึ้นมา
พี่นี
แกมาทำอะไรตรงนี้อะ
พี่นี
ฮะ
พี่อย่าเพิ่งพูดมากพี่ไปก่อน
ทำไมสภาพแกเป็นอย่างนี้บี
พี่ไปก่อน
อะไรของแกเนี่ย
พี่ไปก่อนไปก่อนอย่าเพิ่งถาม
แกหนีอะไรมาทำไมหน้าตาแกเป็นอย่างนี้อะ
โอ๊ยพี่ โอ๊ย
ฮะบีแกเป็นอะไรเนี่ย
พี่ ฉันหนีออกบ้านมา
แล้วหนีมาทำไม ทำไมหน้าตาแกเป็นอย่างนี้อะ
ก็ไอพี่มีกระสีผัวฉันมันซ้อมฉันนะพี่ฉันกลัวมันตามมาจังเลยพี่ขับไปก่อน
เอ้า โอ้ฉันขับมาแล้วมันไม่ตามมาแล้วไม่มีใครตามมาแก
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
แล้วแกเดินมาจากไหนเนี่ย
โอ๊ยฉันเดินมาจากบ้านเลยพี่ฉันหนีออกมาฉันไม่คิดชีวิตเลยฉันกลัวมากเลยพี่
หน้าตาแก หน้าตาแกทำไมขนาดนี้ไอ้ บีแกเจ็บมากไหมเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ยพี่ โอ๊ยฉันโดนมันซ้อมมาพี่โอ๊ย
แล้วตอนนี้แกจะไปที่ไหนเนี่ยฉันมีธุระ
ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้เหมือนกันพี่
ฉันมีธุระฉันต้อง
พี่ช่วยฉันด้วยนะพี่นี
อ๋องั้นแกไปกับฉันก่อนแล้วกันนะ
ฉันกลัวมันตามมาเห็นนะ
แกไปธุระกับฉันก่อนแล้วกันนะ
ได้พี่
มันคงไม่ตามมาหรอก
พาฉันไปไหนก็ได้พี่ฉันไม่อยากอยู่แล้วพี่มันซ้อมฉันน่ะ
บีเข้ามาก่อน
เออ พี่นี พี่นีพาฉันมาที่ไหนเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวพี่ขอแวะทำธุระที่นี่แป๊บหนึ่งนะตึกพี่เองล่ะพี่เพิ่งซื้อไว้ พี่ว่าจะเปิดร้านอาหารน่ะพี่นัดช่างไว้เดี๋ยวคุยช่างเสร็จแล้วเดี๋ยวบีจะไปที่ไหนพี่ไปส่ง
พี่นี ฉันไม่คิดเลยนะพี่ ที่พี่ขายขนมจีนถ้วย20 บาท พี่จะมีเงินทองซื้อตึกซื้อที่ซื้อทางขนาดนี้อะ
บีมันก็เก็บหอมรอมริบไปนั่นแหละมันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากแหละแต่มันก็เป็นความภูมิใจของพี่นะ เราหาเงินเอง ก็มีซื้อของก็เป็นของเราเองอะบี
โอ้ยพี่ ถ้าฉันน่ะเชื่อพี่ตั้งแต่แรกก็คงดี ไปเรียนทำอาหารทำมาหากินจะได้มีวิชาติดตัวมั่ง ไม่ใช่เกาะผัวกินไปวันๆ สุดท้ายอ่ะดูฉันสิ สภาพเหลือแต่ตัว โอ้ยโดนผัวไล่ออกจากบ้าน วิ่งหนีตายออกมาอีก
บีเอ้ย ใช้เงินคนอื่นน่ะมันไม่มีความสุขเท่าใช้เงินตัวเองหรอกนะ
ฉันก็ว่างั้นแหละพี่
เริ่มตอนนี้ก็ยังไม่สาย เราทุกคนน่ะควรจะมีวิชาความรู้ติดตัวเอาไว้นะเลี้ยงตัวเอง ไปพึ่งพาคนอื่นน่ะมันไม่แน่หรอกคนเราอ่ะไม่จากเป็นก็จากตายนั่นแหละบี
นั่นนะสิพี่
เริ่มต้นใหม่ไปเดี๋ยวพี่ขึ้นไปดูข้างบนไปไหมไปกับพี่ไหมไปดูวอลเปเปอร์ดูสีใหม่
จ้ะ จ้ะ อุ้ยพี่แต่ใหญ่มาก